Спасибо.
Спасибо.
เอริคต้องพูดว่าไงถ้าป้าป๋าพูด спасибо
もういいよ。もういいよ。もういいよ。
спасибо спасибо <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
I like Japanese.
Japanese.
My Days
英語です。
Алекс
วันนี้นะคะเราจะไม่ได้มาสอนภาษาญี่ปุ่นนะคะ แต่เราจะมาสอนภาษา
Россия, Россия, Россия.
ภาษารัสเซียนะ ประโยคที่ใช้บ่อยในภาษารัสเซียวันนี้อเล็กซ์จะมาสอนนะคะ ภาษารัสเซีย ภาษารัสเซียพูดว่ายังไงคะ
Русский язык.
อะไรนะ อะไรนะ อะไรนะ
Русский язык.
เอริคพูดสิ เอริคพูดสิ พูดยังไงนะ คะ
Эрик, давай. Русский язык.
โอ้โห โอเค ติ๊งตองติ๊งตอง เรามาดูคำแรกกันเลยดีกว่า คำแรกที่อเล็กจะสอนคือคำว่าอะไร
Привет.
Привет, привет.
Привет แปลว่าอะไรคะ
สวัสดี
อ่าทักทายซิเอริคทักทาย
Давай. Привет.
Привет,
Привет.
привет.
ต่อไปคำที่สองอะไร
Как тебя зовут?
Как тебя зовут?
ชื่ออะไร Как тебя зовут?
Как тебя зовут?
Меня зовут Эрик.
ฉันชื่อ พูดยังไงคะภาษารัสเซีย
Меня зовут Эрик.
Меня зовут Эрик.
เย่ก็คือ меня зовут แล้วบวกชื่อใช่ไหม
Меня ผม
อืม
зовут คือเรียก
เรียกว่าอ๋อ
อืมเรียกว่า
แล้วผู้หญิงก็ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
อืม
งั้น test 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 กันอเล็กซ์ถามเอริคสิคะ
Окей, окей.
Как тебя зовут?
Как тебя зовут?
ไม่ใช่ เอริคป้าป่าถามว่าเอริคชื่ออะไร
Эрик, давай.
เอริคต้องพูดว่า меня зовут เอริคใช่ไหมครับ
Скажи. Давай. Папа говорит, как тебя зовут? Папа спрашивает, как тебя зовут? Эрик отвечает, меня зовут Эрик. Давай. Как тебя зовут?
Как тебя зовут?
ไม่ ไม่ใช่
ทำไมไม่เข้าใจอ่ะ
<laughs>
Как тебя зовут?
Как тебя зовут? Как тебя зовут? Как тебя зовут?
เปิดเปิดไม่ใช่เอริค
Ду-ду.
ต้องพูดว่าอะไร меня อะไร เอริค меня อะไรครับ меня อะไร
Меня зовут Эрик.
Меня зовут Эрик.
เย่งั้นถ้างั้นป้าป่าถามใหม่นะ
Правильно.
ถามใหม่ป้าป่าถามเอริคว่า
Как тебя зовут?
Как тебя зовут?
ไม่ใช่เอริคถามป้าป่าสิครับ
Как тебя зовут?
Меня зовут Алексей.
เย่เห็นไหม <laughs> ต่อไปคำที่สี่คำที่สามใช่ไหมคำที่สาม
Как? М, как дела?
Спасибо.
แปลว่าอะไรคะแปลว่าอะไร
สบายดีไหม
สบายดีไหม как дела แล้วถ้าเกิดสบายดีจะพูดว่ายังไงคะ
อืม
キラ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 。
ไม่ใช่
Хорошо.
Хорошо.
อ่าโอเค test อีกรอบหนึ่งสองสาม
Как дела?
キラ
Хорошо.
ไม่ใช่
I
Эрик, как дела?
キラ。
<laughs> ว้าว้าว้า
Эрик, как дела?
キラ。
Хорошо.
Хорошо.
อ่ะคำต่อไปคำว่าอะไรดีคะที่ใช้บ่อยขอบคุณภาษารัสเซียพูดยังไงคะ
Спасибо.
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 แปลว่า
М.
ว่าอะไรครับเอริคแปลว่าอะไร
ขอบคุณครับ
สมมติคุณแม่ให้เค้กเอริคเอริคต้องพูดว่า
Спасибо.
ขอบคุณครับ
Спасибо.
คุณ Спасибо.
И надо что сказать? Пожалуйста.
Пожалуйста.
เออสมมุติว่าขอบคุณแล้ว
М.
пожалуйста แปลว่า
ยินดีครับ
ยินดีครับ
Спасибо.
Спасибо.
เอ้ยต้องพูดว่าไงถ้าป้าป๋าพูด
もういいよ。もういいよ。もういいよ。
<laughs> เอาภาษาญี่ปุ่นดีกว่าเหรอ โอเค
Хочу кушать.
Хочу кушать.
อ๋อเพราะว่าอะไรคะ
อยากกิน
อยากกิน хочу แปลว่าอะไร
Хочу อยาก
кушать แปลว่า
กิน
เอริกอยากกินอะไรครับ
อยากกิน
Ну, скажи по-русски. Я хочу кушать.
กิน
กินอะไรครับ
Скажи, я хочу кушать. Быстро.
<laughs>
Эрик, давай. Я.
แตงกวา
แตงกวาแล้วพูดว่ายังไงภาษารัสเซีย
Огурец, огурец, огурец.
โอ้ огурец แปลว่าแตงกวาภาษารัสเซียอ่ะต่อไปคำคำว่าอะไรดี
Хочу спать.
Хочу спать.
นั่นมันเอริกใช้บ่อยไม่ใช่เหรออเล็กซ์
М.
คนอื่นได้ใช้หรือเปล่า хочу спать แปลว่าอะไรครับ
อยากนอน
อยากนอนใช่ไหม
อยากนอน Эрик, ты хочешь спать?
Хочу спать.
Ну, Эрик хочет спать.
อ๋อโอเคงั้นไปนอนนะคะ
Правильно.
おやすみなさい ฝันดีภาษารัสเซียจะพูดว่ายังไงครับ Good night ภาษารัสเซียพูดว่าไงคะ
Ну?
僕のし。
โอ้
М.
ตบมือตบมือเอริกตบมือแล้วตบมือตบมือเย้เวลากินเสร็จโอ้โออิชิภาษารัสเซียพูดยังไงคะ
Мгм. Как будет по-русски?
Вкусно.
คือ вкусно เก่งมาก
That's my boy.
ว่าพูดถึงเก่งมากภาษารัสเซียพูดยังไงอะอเล็กซ์เก่งมาก
Молодец.
Мамулес.
Молодец.
Мамулес.
มาม่าเรียน <laughs> มาม่าเรียนได้เหรอ นี่ก็เป็นคำศัพท์นะคะ ประโยคที่ใช้บ่อยนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมไม่ยากใช่ไหมคะ
М. А.
ยากไหมเอริก
Сутай,
Я, я, я.
тай, тай.
ยากเหรอมุสกาชิเวลาของเราก็หมดแล้วนะคะไว้ถ้าเกิดมีโอกาสจะมาสอนภาษารัสเซียอีกนะคะ
Эрик. Пока-пока.
またね。
อาตาเนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
Пока-пока.
あ、ラジオパディーズ。
I love Japanese.
My Desk
あれこれ。
Арикс дес.
วันนี้นะคะเราจะมาทำหน้าสวยกันค่ะ เย้อเล็กซ์ไอสวยไหม
อืม สวยสวยสวย
จริงหรือเปล่าฮอนโต
จริงจริง
คุณตุคุณตุคุณตุ。
จริง